สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ 14 มกราคมนะครับ 18:39 น.เราดูภาพรวมที่อยู่ภาคค่ำนะครับ วันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญเหมือนเดิมนะตอน 20:30 น.นะครับเป็นตัวเลขว่าด้วยเรื่อง CPI นะครับตอน 20:30 น. ค่า CPI เนี่ย1เดือนมี1ครั้งนะครับ ถ้าดู Impact นะครับค่อนข้างจะรุนแรงนะ เวลาเดียวกันก็จะมี ตัว Core PPI แล้วก็ PPI มาพร้อมกันนะครับให้น้ำหนักสำคัญพอๆกัน นะครับตัวเลขคาดการณ์ นะครับตัวเลขคาดการณ์ 0.2% นะ 0.4 นะครับตัวเลขจริงออกเท่าไหร่นะครับถ้าสูงกว่าคาดการณ์ ก็จะมองว่าเป็นบวกกับ US ดอลลาร์นะครับนั้น US ดอลลาร์มันก็จะแข็งมีแรงซื้อเข้าไป นะครับแต่ว่าในกรณีที่ ค่ามันต่ำกว่าคาดนะ ก็จะมองว่าเป็นลบดอลลาร์นะครับดอลลาร์จะมาขายมานะครับเราเทรด XAU เทียบกับ US ดอลลาร์ นะครับถ้าตัวเลขมันเป็นลบกับดอลลาร์ ก็น่าจะมีแรงซื้อเข้าไปใน XAU นะครับถ้าตัวเลขมันออกมาเป็นบวกกับดอลลาร์ มันก็จะมีแรงขายเข้าไปใน XAU นะครับไอเดียก็ประมาณนี้ นะครับในช่วงเวลาหลังจากนั้นประมาณ ตอน 4 ทุ่มก็จะมี member ของ FOMC เข้ามาพูดนโยบายนะครับ อาจจะไม่ Impact มากนะแต่ว่าถ้าใครมีเวลาดูค่อยดูแล้วกันนะครับ ถ้าดูตามสีเนี่ยมัน Impact น้อยนะครับก็ไม่มั่นใจว่ามันจะออกทางไหนเหมือนกัน นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นคำพูดด้วย นะครับก็ค่อยๆว่ากัน นะครับทีนี้เราอยากให้สะท้อนของ 20:30 ไปก่อนแล้วก็ค่อยดู pattern ว่า หลังจากนั้นมันน่าจะไปทางไหน นะครับ สำหรับหลังเที่ยงคืนไปนะครับมันจะคาบเขียวของวันพุธเลยนะครับก็คือตี 2ของคืนนี้แหละนะครับ มีประกาศตัว Fed Budget Balance นะครับถ้าดู Impact ก็ไม่ค่อยรุนแรงกันแต่ว่ามันเป็นค่าที่มาจาก USD นะครับยังไงก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะต้องดูนะครับ มันอาจจะดึงนิดนึงนะถ้าใครไม่มีเวลาดูก็อาจจะต้อง ทำธุรกรรมอะไรให้จบก่อนนอนนะอาจจะต้อง ตั้ง TP Stop Loss เรียบร้อยหรือว่า hedging ให้เรียบร้อยนะครับมันอาจจะมีผล นะครับถ้าเราไม่มีเวลาดูก็อาจจะต้องทำ อย่างใดอย่างหนึ่งไว้นะ ไม่งั้นจะถ้ามันมีนัยสำคัญมากๆมันอาจจะถ้าเราผิดทางก็จะเสียหายเยอะ นะครับแต่ถ้าถูกทางก็โชคดีไป นะครับทีนี้ถ้าเราไปดู ภาพรวมของ XAU นะครับ เมื่อกี้ผมมองว่ามันน่าจะย่อมาก่อนนะคือตอนแรกเนี่ย มันเหมือนจะเด้งกลับไปบ้างนะครับเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้าคือตรงนี้ พักนิดหนึ่งนะ แล้วให้ถือขึ้นมาเราดูเมื่อเช้าก่อน นะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่พักเช้าเนี่ยนะครับ XAU คนถือได้ buy นะครับ ยังพอเด้งมาทาง 7578 นะครับ หลัง 9 โมงอัปเดตทีนะครับก็คาดว่ามันน่าจะยังเด้งไปได้บ้างแต่ว่าพอเด้งไปเสร็จมันไปติดตรงไหนฮะ มันไปติดอยู่ที่ 2675 แล้วมันถอยลงมาตอนถอยลงมาเสร็จมันเด้งอีกทีนึงมันไม่ผ่าน high ใช่ไหมก็คาดว่ามันจะย่อลงมานะครับพอย่อลงมาเนี่ยเวลาเขาไล่ราคาลงเนี่ย ถ้ามันเป็นการย่อ นะครับทรงมันก็คือถ้าตรงนี้คือไป 100% นะ ที่เขาทิ้งลงมาขาแรกนะครับ 382% นะครับเด้งกลับไป ไม่ผ่าน high แล้วก็ขายลงมาเนี่ยตรงนี้มันเป็นสัดส่วนกันนะครับ คือถ้ามันเป็นการย่อนะมีโอกาสจะไม่หลุด low นี้ 55 ฉะนั้นถ้าลงมาโซนรับอาจจะ buy กลับไป นะครับคาดหวังว่า ลุ้นไป TP ทางนี้ 267882 นะครับ ตรงเนี้ยทำไมเขียนตัวเลข2ชุดเพราะว่า ผมไม่รู้ตรงนี้มันจะสุดตรงไหน นะครับเดี๋ยวเราไปดูล่าสุดกันนะว่าเขาเริ่มกลับตัวหรือยังนะครับ ไปดูที่ MT5 นะครับที่ MT5 ก็ล่าสุดใน Time Frame 5 นาทีก็เหมือนจะมีแรงซื้อมาบ้าง ถ้างั้นเรากลับไปดูภาพใหญ่กันหน่อยครับภาพใหญ่ก็ Time Frame Day Time Frame Day มันเอาจริงมันอยู่ในกรอบสะสมนะ ดูออกไหม นะครับสังเกตว่ามันอยู่ในโซนที่ราคามันกองกันอยู่ เห็นไหมครับ หลายจุดนะ แล้วก็ถ้าเราตีกรอบบนกรอบล่างเนี่ยมันอยู่ตรงกลางกรอบพอดี นะครับก็มันคือโซนสะสมแต่ว่าถ้าเราไปดูในภาพเล็กๆอ่ะ เราอาจจะเห็นว่า มันมีอะไรที่พอจะมองอะไรชัดกว่าเดิม นะครับ ผมลืมไปว่าเวลาเราจะเปลี่ยน time frame นะ เราอาจจะต้อง mark ตำแหน่งไว้นิดนึงเพื่อความไม่สับสนว่าเราพิจารณาจากไหนไปไหน นะครับถ้าผมพิจารณาจากกรอบ low นี้กับ high นี้นะครับผม mark เรียบร้อยนะจะเปลี่ยน time frame นะครับ 4 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงหรือ30 นาทีนะครับผมข้ามไปดู 1 ชั่วโมงเลยนะครับ พอ 1 ชั่วโมงจะเห็นว่าไอ้ที่เรา mark อยู่เมื่อกี้มันคือตรงนี้ และมันขึ้นมาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นมันก็ซึมลงมา พอซึมลงมาเสร็จเหมือนเด้งยก high ยก low นะครับตอนนี้ เหมือนจะ ออกข้างๆอยู่ นะครับถ้ามันออกข้างๆอยู่เนี่ยนะครับ อาจจะต้อง กาง Fibo เช็คนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราพิจารณากรอบ low อยู่ที่ 26516 นะครับกรอบบนอยู่ที่ 2675 ก็ประมาณ 20 ดอลนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองกลับมาของเมื่อวานเนี่ยตรงนี้มันขึ้นมาเป็น อาจจะพูดว่าเป็นแนวโน้มก็ได้นะเป็นเทรนนะ นะครับแล้วก็ไอ้ที่ซึมไปกลางวันซึมมาและเด้งไปไม่ผ่าน high เนี่ยแล้วก็ย่อมาเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นชุดย่อก็ได้ นะครับชุดย่ออาจจะเป็นชุดของ correction นะครับ ทีนี้ถ้าเขาย่อลงมาไม่หลุด2โซนนี้นะครับหมายความว่าอาจจะมีลงมาบ้างแต่ ไม่ได้หลุดลงไปเลยนะครับเราอาจจะเป็นย่อนะครับ ถ้าพิจารณาตรงนี้จุดเริ่มต้นแนวโน้ม นะครับมีการยก high แล้วก็ใช้ไปดาว A B C นะครับ มีโอกาสเป็น low 2ถ้าลงมาส่วนพวกนี้แล้วมันมีแรงซื้อกลับ มันอาจจะตามด้วยตัวเทรนอีกชุดหนึ่ง ถ้าเป็นเทรนชุดมันจะขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะขึ้นประมาณนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้มันจะเป็น high ถัดมานะครับแล้วก็จะผ่าน high เดิมไป ถ้ากรณีที่มันเป็นตามที่ผมคิดเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของการยก high นะครับยก low นะครับไอ้นี่ที่ซึมๆลงมาเนี่ยมันไม่ควรทำ low ใหม่แต่ถ้าหลุดตรงนี้คือลงนะครับถ้าหลุดตรงนี้คือลงนะครับถ้าหลุด55เนี่ย นะครับแต่ถ้าไม่หลุดคือย่อ นะครับไม่หลุดส่วนนี้62 60เนี่ยก็คือย่อถ้าย่อเดี๋ยวกลับไปได้อีก นะครับกรณีที่มันคือการย่อเราจะวัดเป้าหมายขึ้นนะครับ กรณีที่ย่อลึกมากๆนะครับไม่ทำโลใหม่แถว60เนี่ย มันก็จะวิ่งมาโซนพวกนี้ นะครับประมาณ78นะครับแต่ถ้ามันเป็นสัดส่วนมากกว่า 100% จะมาทาง85นะครับ90นะ ถ้าเราบายจากตรงนี้ นะครับ stop loss ต่ำกว่า55นะครับถ้าเราบาย เดี๋ยวผมเขียนเอาใหม่นะครับถ้าเราบายจากตำแหน่งนี้62 60บายนะครับ stop loss ถ้าหลุด low ยอมนะครับ TP ทางนี้ นะครับถ้าฟิโบนัชชีมันซ้อนกันและดูตารางก็เอา ชุดปัจจุบันก็คือชุดย่อไว้ก่อน นะครับทีนี้ การที่มันจะขึ้นไปเนี่ยควรยืนยันด้วยการผ่านไอเดิมไป นะครับแล้วก็มาลุ้นทีว่า มันจะผ่านโซนต้านตรงนี้ไหมนะครับ ตรงนี้ถ้าดูดีๆนะราคามันกองกันเยอะอันนี้เป็นโซนต้าน ถ้างั้นก็ประมาณนี้นะ ไอเดียของ XAU นะครับภาคค่ำนะ มองว่า นะครับน่าจะแกว่งในกรอบสะสมไปนะครับถ้าไม่หลุดโล ยังพอไปได้นะครับเล่นเด้งนะครับแล้วก็ผมลืมไปว่า ข่าวนะ ที่10.30นะ PPI นะครับ นะครับ2030นะครับมีข่าวแดงนะ นะครับกรอบ2662 60นะครับ ยังพอไปได้นะ ครับ stop loss เนี่ย 2650เลยครับ แล้วก็คาดหวังว่า ถ้าแนวโน้มถูกต้องนะ2678 85บวกนะครับถือดูนะ สองทุ่มสามสิบ นะครับถ้ากรณีที่มันย่อไม่ถึงจริงนะครับก็รับให้ใกล้ๆ60ไว้ผมว่า นะครับยังพอมีหวัง เด้งกลับไปได้บ้างนะครับไอเดียของ XAU นะภาคค่ำสวัสดีครับ